กกต.ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับโดยขอให้วินิจฉัยอำนาจขององค์กรในการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งหลังจากที่2องค์กรในฐานะที่เป็นผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งนั้นมีความเห็นไม่ตรงกันครับ วันนี้กกต.ได้มอบหมายให้กับนางสาวสุรณีผลทวีผู้อำนวยการสำนักเลขานุการกกต.เป็นตัวแทนเข้ายื่นคำร้องต่อฝ่ายคดีสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 214 กรณีการจัดการเลือกตั้งสส โดยได้ยื่นขอให้วินิจฉัย 2 ประเด็นว่า หน่วยงานใดมีอำนาจในการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งรวมถึงกรณีมีเหตุจำเป็นสามารถกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ได้หรือไม่ หลังจากที่กกต.และคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกามีความเห็นขัดแย้งกัน ทั้งนี้กกต.ให้เหตุผลว่าตามกฎหมายนายกรัฐมนตรีมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในการนำความขึ้นกราบบังคมทูลเสนอให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยในร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่และมีหน้าที่ในการลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวซึ่งในคำร้องของกกต.ได้แนบสำเนาเอกสารที่เกี่ยวข้อง 9 ชุด ซึ่งกกต.ทั้ง 5 คนลงนามท้ายคำร้องอย่างไรก็ตามการยื่นครั้งนี้กกต.ไม่ได้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนฉุกเฉิน ขณะที่นายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญได้เปิดเผยถึงขั้นตอนหลังจากนี้ว่าจะนำคำร้องเสนอให้กับองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่ หากรับเรื่องและเห็นว่ามีข้อมูลเพียงพอก็สามารถพิจารณาและลงมติได้แต่ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ในการพิจารณาครับ